โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไซบล็อก Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่อง TV Y GAMiNG นะครับ ก็เป็นช่องที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ก็เขาลงคลิป ก็หลายคลิปอยู่นะครับ ก็มีพวก Minecraft นะครับ แล้วก็เป็น mod Minecraft ก็มีนะครับ แล้วก็มี GTA ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็กูบาร์ดี้ก็มีนะครับ โอเค ก็เขาได้โปรโมทช่องเพื่อนผมแล้วนะครับ ก็ผมจะมาโปรโมทช่องเขาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ชอบนะ โอเคนะครับ ก็เนี่ยครับ นะครับ ผมติดตามไปแล้วนะครับ เนี่ยแนะนำให้กดติดตามเลยครับ นี่ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากเขานะครับ TV Y GAMiNG นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี